คุยโขมงบ่ายสามโมง
ข่าวระดับโลกนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่
อา ครับ อื
สิบสาม
ม
ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐเพนซิลเวเนียค่ะการลอบสังหารนายทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะแบบกลางแจ้งเลย
อา อืมครับ อา
แล้วก็มีมือปืนเนี่ยนอนอยู่บนหลังคาของตึกตึกหนึ่งที่ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ
ๆอืมครับ อา ๆ
แล้วดูค่ะระหว่างที่ทรัมป์พูดว่าจะปราศัยอะไรบางอย่างปุ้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 งหูหลายนัดค่ะน่าจะประมาณเจ็ดนัดนะคะทรัมป์บอกว่าได้ยินเสียงวื้อที่หูนี่
อืมครับปุ๊บ อ้อ อืม ครับก้มทันที
รู้เลยว่ามีอะไรผิดปกติค่ะการวิ่งเข้ามาช้าโอ้โหหลายคนผิดหวังกับการรักษาความปลอดภัยในระดับนี้นะคะก็มีการตั้งคำถามมากมายค่ะหลังจากนั้นทรัมป์ก็ถูกให้ก้มลงไปเพราะว่ากลัวว่าจะมีการยิงซ้ำขึ้นมาอีกแต่หลังจากที่ทรัมป์ยืนขึ้นมาได้ค่ะ
ครับ อา ครับ เออครับ ครับ อาๆ ครับ นี่ครับเป็นภาพประวัติศาสตร์
เลือดของรีพับลิกัน ก็กลับขึ้นมาโอ้โห
นี่ครับ
ยกกำปั้นขึ้นมาแล้วก็เหมือนจะสู้ดูคนข้างหลังนะคะก็ได้รับพลังจากทรัมป์จากตกใจก็เฮกันขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะหลังจากนั้นการ์ดก็นำตัวทรัมป์ไปเพื่อที่จะเข้าไปสู่รถฉุกเฉินต่อไปนะคะแต่ทรัมป์ก็ยังสู้ไม่หยุดเลยอย่างที่เห็นค่ะว่าที่ใบหูขวามีรูอยู่คือกระสุนเข้าไปเจาะที่ใบหูขวานะคะแล้วปืนก็เป็นปืนไรเฟิลค่ะหลังจากที่ทุกคนตื่นเต้นตกใจแล้วก็อ้าทรัมป์รอดปลอดภัยดีถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยก็ตามค่ะแต่เราทราบมาว่ามีคนเสียชีวิตสองคนนะคุณสวิทย์หนึ่งในนั้นก็คือมือปืนค่ะแล้วหน่วยสไนเปอร์ของทรัมป์เองก็เก็บมือปืนได้ในระยะเวลากระชั้นชิดนะคะนอกจากนั้นต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตอีกคนนึงค่ะซึ่งเป็นอาสาดับเพลิงที่เมืองบัฟฟาโลที่สหรัฐอเมริกานะคะในวันนั้นนายคอรีคอมเพอร์ทออายุ
อาๆอืม ครับ อา ครับ อืม ครับ อืม อา อืมใช่ครับ อา อา อื ม อา
ห้าสิบ ปีค่ะเป็นนักดับเพลิงเกษียณแล้วคุณสวิทย์เขาพาครอบครัวกับลูกไปชมการปราศรัยของทรัมป์ด้วยแล้วก็ปกป้องครอบครัวไว้ในในนาทีสุดท้ายเลยทำให้ตัวเองต้องเสียชีวิตไปค่ะทางบริษัทอาสาดับเพลิงเมืองบัฟฟาโลสหรัฐอเมริกาก็แสดงความไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะคะ
อาๆครับ เออๆ อื มครับ เออ อา
ก็มีคำถามมากมายแหละว่าคนที่ทำเป็นใครนะคะล่าสุดอย่างที่เราทราบกันค่ะไม่กี่ชั่วโมงต่อมาสื่อของอเมริกันก็รายงานว่า
อืมครับ อา อาครับ
คนที่ลอบสังหารทรัมป์ในครั้งนี้คือนายโทมัสแมทธิวคลุกค่ะอายุ
อืม
ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองแล้วก็
เออครับ
ไปนอนเป็น sniper แล้วก็ยิงลงมานะคะโดยใช้อาวุธปืนไรเฟิลอย่างที่บอกไปคุณสวิทย์
อ้อ อา
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการลอบสังหารที่ช็อกโลกค่ะคำถามก็คือว่าในคนนี้อายุ
ครับ อืม
ยี่สิบ ปีทำไปทำไมนะคะไปค้นประวัติก็พบว่าก็เกลียดรีพับลิกันแหละเคยพูดเลยในคลิปว่าเกลียดทรัมป์เกลียดรีพับลิกันและเดี๋ยวเจอกันค่ะพูดแบบนี้บอกว่านายเล่นกับคนผิดคนซะแล้วนะคะแต่ถ้าประเมินแล้วก็ถือว่าตัวเองก็เสียชีวิตไปละค่ะแล้ว
อา อา ครับ อื มครับ เออ เออ ครับ
การลอบสังหารครั้งนี้กลับทำให้ทรัมป์ได้คะแนนนิยมสูงขึ้นใช่ไหมคุณสุวิทย์
อื ม เออถูกต้องครับนี่นะ นักวิชาการชาวสหรัฐอเมริกาหรือกระทั่งโลกครับ วิเคราะห์เลยครับ ภาพวินาทีประวัติศาสตร์นะครับที่ทรัมป์ถูกยิงที่ว่านี้
เนี่ย
มือปิดหูแล้วก็ก้มลง รปภเข้ามานะครับนี่ทำเนี่ยเขาประก้มลงแล้วก็ถูกหามออกไปเนี่ยคุณเดชายังช้าอยู่นะเขาบอกว่ายังไงครับรองเท้ารองเท้าเขาใส่รองเท้าไม่สนิทครับแล้วก็ภาพประวัติศาสตร์นะครับเลือดเปื้อนหน้า
อุ๊ย อ๋อ ก็ก้มไง
แล้วก็หูด้านขวานั้นมีเลือดออกมา
เป็นรูเลย
แล้วก็ทำชูกำปั้นตรงนี้แหละครับคุณเดชา
ค่ะ สู้ต่อ
ภาพคำว่าชูกำปั้นนี้มันเป็นแสดงถึงความแข็งแกร่ง
Fight อืม
แล้วก็ความบอกว่าต้องสู้ต้องสู้ไม่มีวันยอมแพ้นี่แหละครับเป็นภาพเดียวนะครับวันนี้ที่ทำให้นี่นะปรากฏว่าค่าเงินดอลลาร์นะครับแข็งขึ้นเลยครับ
เป็นยังไงคุณชูวิทย์อ้อ
โอ้นอกจากแข็งขึ้นมาแล้วนะครับเงินอย่างอื่นด้วย
หุ้นก็จะขึ้นน่ะ
แล้วก็ปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ทรัมป์นะครับดูดีขึ้นมาทันทีนั่นก็คือว่าเขาจะมีการให้สัมภาษณ์ระหว่างการถูกนำตัวไปทำแผลแล้วก็ไปพักที่บ้านส่วนตัวว่านะครับเรื่องนี้จะต้องต่อสู้กันต่อไปถึงแม้ว่าคู่แข่งขันนะครับโจไบเดนเนี่ยนะก็จะออกมานะครับแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็โทรศัพท์ให้กำลังใจแต่นะครับเนี่ยนะเรื่องของราศีในการที่จะสู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองนี้สงสัยนะครับก็คงจะว่าอ่อนล้ามากดูจากพฤติกรรมดูจากคำพูดดูจากสังขารเพราะว่าอายุแปดสิบสองขณะที่ทรัมป์นะครับอายุเท่าไหร่ครับโดนัลด์ ทรัมป์อายุเจ็ดสิบแปดปีเพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์ยิงถูกเปรี้ยงไม่โห นะครับหลายคนก็ฟันธงนะครับคุณเนชานะ ถ้าเลือกอีกทีนะครับทรัมป์นี่โอกาสที่จะเป็นประธานาธิบดีอยู่ที่นะครับนี่นะพรรคเดโมแครตนะครับนี่นะจะหาตัวเลือกใหม่แทนโจไบเดนอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจจับตาดูต่อไป
อืม อ่า บางคนก็บอกทรัมป์สร้างสถานการณ์หรือเปล่านะจริงๆก็ความเป็นจริงคือทรัมป์ก็นำอยู่แล้วนะไม่จำเป็นที่แล้วก็ไม่คุ้มที่จะสร้างสถานการณ์ขนาดนี้นะคะ
โอ้ครับ เออครับ เออ ครับอืม
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย